จริงๆอ่ะวัยเด็กอ่ะน่ารักแล้วผมมี concept อันนึงอะไรว่าต้องพาลูกๆเราทุกคนไปรู้จักสถานที่แต่ละสถานที่เช่นสถานที่เที่ยวอะไรทั้งหลายอ่ะ
อ่าฮะ
นะแล้วเราสอนด้วยว่าสังคมเราเนี่ย
มันโหดร้าย
มันโหดร้ายอย่างไร
อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า
เออผม
ป๊าพูดทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน
เพราะฉะนั้นเวลาเดี๋ยวนี้เนี่ยขับรถไปเนี่ยจากที่นี่ไปที่บ้านเนี่ยเราก็เป็นห่วงนะว่า
สถานการณ์สมมุติว่าถ้ามีรถเสียจอดอยู่หรือว่าถ้ามีคนเรียกเราจะทำยังไง
ไม่ได้นะจอดไม่ได้สำหรับเมืองไทย
ให้ขับไปเลย
คุณจะบอกว่าเอ้ยไม่มีเมตตาไม่ได้เพราะเหตุเดี๋ยวนี้ไว้ใจไม่ได้ก็คือเราโทรศัพท์ไป191เลยให้ตรงนี้อุบัติเหตุแล้วฉันก็ไปแล้วไม่เกี่ยวแล้วห้ามลงไปเด็ดขาดผมพูดอยู่ตลอดเวลานะสังคมมันโหดร้ายถ้าบางคนไม่เจอก็ไม่รู้หรอก
ต้องพาเด็กไปเรียนรู้ในสถานที่ต่างๆค่ะ
คือที่พูดมาตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาด้วยตัวเราเองแต่เด็กๆจนโตขึ้นมาเนี่ยไม่อยากให้ลูกๆหลานๆเราเนี่ยไปผจญภัยเหตุการณ์แบบนั้นอีกเราสรุปเลยให้ลูกให้หลานอย่างนี้นะสถานการณ์เป็นอย่างนี้สังคมเป็นอย่างนี้รู้เลยเจอไอ้ป้าเคยเล่าให้ฟังเนี่ยมาเป็นอย่างนี้เราก็หลีกเลี่ยงซะโอเคไหมเรียนรัด
อืม